สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับกันชน LWN สี่คูณสี่ วันนี้เราจะพามาดูงานติดตั้งกันชนหน้า B-Bar Isuzu Mu-X สองพันสิบสองถึงสองพันสิบเก้า ค่ะ ตัวนี้ติดตั้งรถ D-Max สองพันสิบสองถึงสองพันสิบเก้า ได้เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนติดตั้งเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเราจะถอดป้ายทะเบียนเดิมออกมาก่อนนะคะ และย้ายไปติดตรงกันชนหน้า จากนั้นเราจะคลายน็อตตรงบริเวณคัสซีรถออกมาทั้งหมด สอง ตัวค่ะ และเตรียมยกกันชนขึ้นทาบกับตัวรถเลยค่ะ ขันน็อตเดิมของรถ สอง ตัวกลับเข้าไปในรูเดิมค่ะ และทางเราจะมีจัดน็อต เอ็ม สิบสอง คูณสามสิบ เพิ่มไว้ให้ ให้ขันเข้าไปในรูหลังสุดเลยค่ะ คลายน็อต เอ็ม สิบสอง คูณสามสิบ ที่มีลวดพันออกมา และสอดเข้าไปในบริเวณด้านข้างของคัสซี ใส่แหวนและน็อตตัวเมียล็อกให้เรียบร้อยเลยค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างของคัสซีเลยนะคะ และ recheck ขันน็อตทุกตัวให้แน่น และโดยสรุปแล้วคัสซีหนึ่งข้างเราจะยึดน็อตไว้ทั้งหมด สี่ ตัวเลยค่ะ ใส่ห่วงโอเมก้าแดงพร้อมพลาสติกกันกระแทกเข้าไปในกันชนหน้า พลาสติกตัวนี้จะช่วยไม่ให้ห่วงสั่นและกระแทกกับตัวรถค่ะ เท่านี้งานติดตั้งกันชนหน้า B-Bar ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยังคงคอนเซปต์เดิม ติดตั้งง่ายไม่ดัดแปลงตัวรถ คราวหน้าอยากดูกันชนหน้าของรุ่นอะไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ และเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ